ศรชลภาคหนึ่งหรือศูนย์อำนวยการรักษาผลประโยชน์ของชาติทางทะเลภาคหนึ่งบูรณาการตรวจสอบเรือ MV Smooth Sea ปล่อยของเสียลงสู่ทะเล ศูนย์อำนวยการรักษาผลประโยชน์ของชาติทางทะเลภาคหนึ่งหรือศรชลภาคหนึ่งบูรณาการในการตรวจสอบเรือ MV Smooth Sea กรณีปล่อยของเสียลงสู่ท้องทะเล เมื่อเวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีขณะที่เฮลิคอปเตอร์ของทัพเรือภาคที่หนึ่งกองทัพเรือขึ้นบินลาดตระเวนตรวจสภาพท้องทะเลบริเวณจุดขนถ่ายน้ำมันในทะเลหรือ SPM จังหวัดระยอง ได้ตรวจพบคราบน้ำมันบริเวณแนวทางเรือเดินที่ท้ายเรือ MV Smooth Sea จึงได้ทำการบันทึกภาพถ่ายและคลิปวิดีโอไว้ซึ่งคาดว่าเรือลำดังกล่าวอาจปล่อยของเสียลงทะเล จากการประสานข้อมูลเพิ่มเติมจาก Sriracha วี ที เอส ทราบว่าเรือลำดังกล่าวได้ออกเดินทางจากท่าเรือมาบตาพุดจังหวัดระยองเพื่อไปปลายทางที่ท่าเรือ ไอ อาร์ พี ซี พระประแดงจังหวัดสมุทรปราการ มีการสูบน้ำท้องเรือทิ้งและมีคราบน้ำมันปนออกไปด้วย โดยทาง Sriracha วี ที เอส จึงได้แจ้งให้หยุดทำการกระทำดังกล่าว และเมื่อเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาของวันเดียวกันศูนย์อำนวยการรักษาผลประโยชน์ของชาติทางทะเลภาคหนึ่งหรือศรชลภาคหนึ่งได้บูรณาการร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องประกอบด้วยศูนย์อำนวยการรักษาผลประโยชน์ของชาติทางทะเลจังหวัดชลบุรีศูนย์ควบคุมความมั่นคงท่าเรือจังหวัดชลบุรีเจ้าท่าภูมิภาคสาขาชลบุรีเจ้าท่าภูมิภาคสาขาพัทยาสำนักงานบริหารจัดการทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งที่สองจังหวัดชลบุรีและตำรวจน้ำ Sriracha กองกำกับการห้ากองบังคับการตำรวจน้ำ ในการขึ้นตรวจสอบเรือ MV Smooth Sea ซึ่งอยู่ในระหว่างการเดินทางและได้ลอยลำรออยู่บริเวณเกาะสีชังอำเภอ Sriracha โดยมีทัพเรือภาคที่หนึ่งจัดเรือตรวจการใกล้ฝั่งหนึ่งหนึ่งสองและเรือตรวจการใกล้ฝั่งหนึ่งหนึ่งสี่ให้การสนับสนุนในการเดินทางซึ่งผลการตรวจสอบสภาพตัวเรือและความปลอดภัยของเรือในเบื้องต้นไม่พบการรั่วไหลของน้ำเสียเพิ่มเติมสินค้าบนเรือมีหลักฐานการนำเข้าอย่างถูกต้องได้ตรวจสอบสาเหตุการปล่อยของเสียลงสู่ทะเลพบว่าเรือลำนี้ใช้ระบบหม้อต้มจากน้ำมันเตาโดยของเสียที่ปล่อยลงสู่ทะเลนั้นเป็นคราบน้ำมันที่ปะปนกับน้ำที่อยู่ในถังระบายความร้อนของหม้อต้ม โดยในขณะเดินทางจากมาบตาพุดมาได้ประมาณหนึ่งชั่วโมง กัปตันเรือได้รับแจ้งว่าบริเวณปั๊มที่หม้อต้มขัดข้อง ทำให้น้ำในถังระบายความร้อนในหม้อต้มได้ล้นออกมาทางเรือจึงแก้ปัญหาโดยสูบน้ำออกไปในช่องทางของท่อระบบระบายของเสียการขับถ่ายของเรือจึงทำให้น้ำที่มีน้ำมันเจือปนได้ไหลลงสู่ทะเลดังกล่าว เจ้าท่าภูมิภาคสาขาพัทยาจึงได้สั่งให้เรือหยุดการใช้ระบบหม้อน้ำต้มเพื่อไม่ให้เกิดเหตุซ้ำซ้อนระหว่างการเดินทางและให้ไปใช้ระบบน้ำมันดีเซลในการเดินระบบเครื่องจักรใหญ่แทนพร้อมกับได้ตรวจสอบความปลอดภัยของเรือภายหลังเกิดเหตุซึ่งทางเรือได้แก้ปัญหาจนไม่มีน้ำท่วมออกมาเรียบร้อยแล้วและจากการตรวจสอบแล้วพบว่ามีความปลอดภัยจึงให้เรือออกเดินทางไปยังอำเภอพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการต่อไป ทางนี้ทางสำนักงานบริหารจัดการทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งที่สองร่วมกับตำรวจน้ำ Sriracha จะได้ลงบันทึกประจำวันไว้เป็นหลักฐานเพื่อดำเนินการตามกฎหมายต่อไป News24 นิราชทิพย์ศรีรายงาน